อย่าพึ่งนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ วันนี้อยู่กับเซลล์น้องไนท์สาวสวย ผู้สาวเสี่ยเสมครับผมนะจีบกันติดยัง
ยังไม่ติดเลย
แล้วจีบได้พี่เสมเขาจีบหนูอยู่ไหม
จีบ
จีบแล้วหนูตกลงปรงใจกับพี่เสมยัง
ยัง
ระหว่างพี่จีบกับพี่เสมจีบหนูชอบใครมากกว่ากัน
ชอบพี่เสม
ชอบพี่เสมอ้าวแล้วทำไมหนูไม่ชอบพี่ เพราะอะไรหนูไม่ถึงไม่ชอบพี่
พี่หลายใจ
พี่หลายใจ หนูพูดอย่างนี้แสดงว่าพี่หลายใจจริงเหรอ
จริง
ใช่เหรอ รู้ได้ไงว่าพี่หลายใจ
ใช่ รู้แล้วกัน
รู้แล้วกัน
พี่เสมบอก
พี่เสมบอกเสมมึงใส่ความกูเหรอ
<laughs>
มึงนี่เป็นเพื่อนที่ไม่น่ารักเลย พี่นี่คือรักเดียวใจเดียวสำหรับหนูคนเดียวเลยนะ ให้พี่ร้องเพลงไหม
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ต้องร้องเพลงจีบเหรอ
้ หน้ากล้อง
หน้ากล้องอ๋อ เอารีวิวรถคันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9 LDA 4 ประตูนะครับ รู้เรื่องรถไหมเนี่ย คุยเรื่องรถได้ไหม
รู้อยู่ พอรู้อยู่
พอรู้เอาอันนี้คือรุ่น
อีซูซู
Isuzu พูดดังๆเสียงแบบพูดเวลาแบบคุยกับพี่เสมอ่ะ เศร้าเขินอย่าเขิน พี่ก็เหมือนแบบว่า เพื่อน ผัวเอาง่ายๆคือเพื่อนผัวว่าพี่เพื่อนผัวอย่างนี้โอเคไหม
โอเคก็ได้
โอเคอันนั้นชงให้เรียบร้อยแล้วเอาแบบชงเข้มหรือชงอ่อนเพื่อน ชงอ่อนบอลนะ เดี๋ยวอะไร งานจะเข้าอ๋อเดี๋ยวงานจะเข้าโอ้เนี่ยแต่พี่เสมเขาก็หลายใจกว่าพี่นะ
พอๆกันนั่นแหละ
เฮ้ยรู้ได้ไงพี่น่ะคนดีมีคุณธรรมนำสังคมเข้าวัดทำบุญตลอดติดตามพี่ไหมเห็นพี่ทำบุญไหม
ติดตาม เห็น
พี่สร้างภาพหรือว่าพี่ทำจริง
สร้างภาพ
อ้าว <laughs> พี่ทำจริงสิคะอ้าวชมรถชมรถเดี๋ยวเราจะเดินไปคุยรถไป น้องไนท์อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
18ค่ะ
18แล้วพี่เสมจีบนี่คุกไหม เอายังไม่รอดคุกเหรอเท่าไหร่ถึงจะรอดคุกลูก
ยัง 20
20เหรอเหรอ20รอดคุกเหรอ ไม่ใช่18รอดคุกเหรอลูก
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาอ้าวสรุปแล้วหนูพี่เสมจีบหนูแต่หนูไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ อ้าวหนูไม่รักพี่เสมจริงนี่หว่าเฮ้ยเพื่อนพี่จะเสียใจนะ
ดูรถดูรถเอ้ย
อ๋อเหรอ เลขไม่
โอ้ย
50,000 โล คือตอนนี้รถไม่อยากรีวิวแล้วไง สรุปแล้วหนูรักเพื่อนพี่จริงไหม
เอาเรื่องรถเรื่องไล่ไปเปล่าเนี่ย
คือมันต้องดูใจกันหนูหันมองกล้องหน่อย มันต้องดูใจกันก่อนหรือยังไง
ต้องดูใจกันก่อน
ต้องดูใจกันก่อน
<laughs>
แล้วดูมากี่วันแล้วนี่ คุยมานานยัง
เหมือนกัน
ฮะ เพิ่งคุยวันจันทร์ วันนี้วันอะไร จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันนี้วันเสาร์6 วัน6 วัน
คุยกันสองคำ
คุยกันวันละกี่คำ
ภาษาไทยวันละคำ
ภาษาไทยวันละคำโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวผมถามเองคุณอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งสวน คุยกันกี่วันแล้ว
6 วัน
6 วัน ชอบไหมชอบไหม
ชอบอยู่
ชอบอยู่แล้วเราสรุปแล้วเราโสดยัง
โสดแล้ว
โสดแล้วเหรอแล้วไอ้ที่เพ้อๆในไอจีนี่คืออะไร
บอกไม่ถูกเหมือนกัน
บอกไม่ถูกคืออารมณ์มันยังสวิงอยู่คือแบบว่าคนเก่าก็คิดถึง
ไม่คิดถึงหรอก
ไม่คิดถึงแล้วเหรออย่าฟังเสียงรถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพูดต่อเดี๋ยว ฟังเสียงท่อแป๊บหนึ่ง โอ้ชอบไหมผู้บ่าวทรงแซดนี่ชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอชอบแบบผู้บ่าวแบบไหน แบบผู้บ่าวขับตอนเดียวเหรอ หรือยังไง เฮ้ยพี่ขับ MU-X เนี่ยชอบไหม
ชอบอยู่
ชอบอยู่เอาสรุปเฮ้ยหนูอย่าหลายใจดิเอาดีๆ
ก็หนูมีหลายคนน่ะ
โอ้ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหนูมีกี่คนมีใจหนูมีกี่ใจ
สี่
หัวใจมี4 ห้องโอ้หนูแบ่ง ได้
แบ่งห้องละ10 คน
ห้องละ10 คนอุ้ยหนูแม็กซูเปอร์ไอดอลเลยเฮ้ยคือสุดยอดจริงคนเนี้ยนะแม็กเวลยางล้อล้นเฮ้ยรถไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวเดินเลยเดินเลยเฮ้ยคุยเรื่องนี้ดีกว่าเฮ้ย10 คนแล้วที่เลิกไปล่าสุดนี่ อายุเท่าไหร่ รุ่นพี่หรือรุ่นน้อง
10 รุ่นพี่
รุ่นพี่ชอบรุ่นพี่หรือรุ่นน้อง
รุ่นพี่
ชอบรุ่นพี่ชอบแบบแก่กว่าหรือ อายุน้อยกว่า
แก่กว่า
อ๋อแก่กว่าโอ้ คือถามแล้วเฮ้ยผมบอกว่าคุณอย่าพูด อายุประมาณเท่าไหร่แบบ
20
20ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ20ถ้า30นี่ชอบไหม
ชอบอยู่
ชอบอยู่โอ้เฮ้ยเพื่อน30ได้อยู่นะเปรียบแต่พี่29นี่ชอบไหม
ไม่
ไม่ชอบ
ยกเว้นพี่ปิยะ
โอ้ยกเว้นพี่เหรอ โอ้พี่ก็เสียใจดิแต่ไม่เป็นไรพี่ชงให้เพื่อนพี่ก็ได้พี่รักเพื่อน นะเอาเดินมาเดินมาเดินดูรถหน่อยเราน่ะเดินใกล้ๆพี่พี่อ่ะคือพี่อ่ะเหมือนพี่หนูตอนเนี้ยพี่คือพี่หนูแต่เพื่อนพี่อ่ะคือเขาอยากเป็นผัวหนูโอเคไหม โอเคไหม
โอเคก็ได้
โอเคก็ได้หัวใจมีทั้งหมด
4 ห้อง
แบ่งเป็น
ห้องละ10 คน
ห้องละ 10 คน แล้วเพื่อนพี่นี่อยู่ห้องไหน
ห้องแรก
ห้องแรกห้องแรกนี่เคลียร์9 คนนั้นออกเอาเฉพาะเพื่อนพี่ไว้ได้ไหม
ได้
โอ้โหต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้น้องรัก เดี๋ยวแต่งตั้งเป็นน้องรักเลยหนูอยากกินอะไรกินชาเขียวไหมพี่จะซื้อให้เดี๋ยวนี้เลยกินไหม กิน
เอาพูดแล้วนะห้ามกลับคำนะ
อย่าพี่ซื้อให้ เดี๋ยวมึงโอนตังซื้อชาเขียวให้น้องด้วยดูรถก่อนดิมึงอย่าเขินดิดูรถก่อน นี่รถสวยเลยนี่คือ 1.9 LDA 4 ประตูแต่งเต็มรถไม่ต้องพูดสวยอยู่แล้วรถไม่ต้องพูดสวยอยู่แล้วใช่ไหมรถสวยไหม
สวยอยู่แล้ว
แล้วหนูอ่ะ
หนูก็สวยอยู่แล้ว
เอ้ยต้องอย่างนี้น้องรักน้องไนท์น้องรักของพี่เดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อน เครื่องเดิมเครื่องเดิมฝากระโปรงเป็นคาร์บอนนะครับ remap อย่างอื่นเดิมหมดครับผมนะแต่รักนี้ของเกษมก็รักน้องไนท์คงเดิมแน่นอนนะครับผมผ่อน10,000ผ่อน10,000เดี๋ยวคุยต่อ แล้ว ยังไงดีเราคุยหลังไมค์หรือจะคุยหน้ากล้องดี
คุยหลังไมค์ดีกว่า
คุยหลังไมค์ดีกว่านะเบอร์เดี๋ยวฝากเบอร์ก่อนฝากเบอร์หนูก่อน
เบอร์ 064-854-6494 ค่ะ
เอาทำไมจำได้ทีนี้จำได้เอาอีกรอบนึง
064-854-6494 ค่ะ
อันนี้เบอร์น้องไนท์นะครับติดต่อน้องไนท์สำหรับใครที่อยากซื้อรถกับน้องไนท์แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าจะทักมาจีบต้องเกรงใจพี่เสมนิดนึงเพราะว่า คุยกับพี่เสมอยู่คุยได้กี่วันแล้วนะ
6 วัน
6 วัน 6 วันสถานะตอนนี้สถานะ
เป็นพี่น้องกัน
อยู่ระหว่าง คนคุยอยู่หรือเป็นพี่น้อง
พอเถอะ
สถานะนี้เป็นคนคุยหรือเป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้องกันพอแล้ว
เป็นพี่น้องพอแล้วเหรออุ้ยเพื่อนพี่ก็เสียใจดิ
ไม่เสียใจหรอก
จริงอ่ะ
จริง
เฮ้ย น้องเขาไม่ไปต่อเพื่อน แค่นี้นะ เอาฝากน้องไนท์อีกรอบเบอร์ฝากเบอร์อีกรอบ
064-854-6494 ค่ะ
ใครจะซื้อรถคันนี้ก็ทักมาคุยกับน้องไนท์ได้นะครับหรือจะซื้อคันไหนนะครับหรืออยากคุยสถานะเรื่องไหนทักเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะสีซอให้เพราะว่าเป็นคนมักสออยู่แล้วนะพี่น้องเอาฝากน้องไนท์ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ